สวัสดีครับ
คร
เดี๋ยววันันี้จะ
บ
มาชวนเพื่อนๆทำต้มปลากันนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราเตรียมหม้อครับเตรียมหม้อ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 ถ่ายหม้อครับถ่ายหม้อตากล้องถ่ายหม้อนี่เดี๋ยวเราไปใส่น้ำใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
มันก็ไป
ใส่น้ำตอนนี้ปลาตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวใส่น้ำ
ใส่
ใส่ประมาณสัก ครึ่งหม้อนะครับเพราะว่าเราชอบซดน้ำ อันนี้น้ำฝนครับน้ำฝนน้ำฝนจากโอ่งเลยนะครับ ชัดไหมกล้องชัดไหม
อ่าชัด
โอเคครับตากล้อง นี่เพราะว่าเราชอบซดน้ำเราก็ต้องใส่น้ำเยอะๆครับจะได้ซดน้ำล่องคอครับ ประมาณนี้นะครับ ใครน้ำมากก็เรื่องของเขาครับผมเพราะว่าผมชอบน้ำเยอะๆชอบซดน้ำครับผมนี่นี่ครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวค้างทิ้งไว้ก่อนนะครับอันดับแรกเราค้างน้ำไว้ก่อนร้อนๆในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำปลาก่อนครับว่า นี่ครับปลา เพิ่งไปตกมาได้ครับตัวยังใหญ่ครับ นี่ตัวใหญ่มาก ตัวละกี่โลเนี่ย
มันเกือบสองโล
ประมาณสองโลนี่ครับตัวใหญ่มากครับนี่เดี๋ยวเรามาทำปลารอนะครับในระหว่างที่รอน้ำเดือด ในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับเนี่ยเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้สักหน่อย โอเคครับ เขียงอยู่ไหนครับเขียงกับมีดครับเขียงกับมีด
ครับเขียงอันนี้
มีดมันน้อยไปหรือเปล่าครับ มีดมันน้อยไป เดี๋ยวไปเอามีดไปแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอามีดก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเอามีดอิโต้กันแป๊บนึง ก่อนวิธีฝนมีดแบบชาวบ้านนะ เอาน้ำใส่แล้วก็ฝนก็โอ่งเลย
แล้วเขาก็จะแกล้งหนูเขา
เพื่อนเอ้ยมันนี่ตัว
แกล้งไม่แกล้งหนู
เอ้ยเพื่อน
ว่า
มันนี่ตัว
สักเล็กก่อนสักเล็ก
เออ
ก็ในระหว่างทำแล้วก็สักเป๊กก่อนครับมี
กูไม่อยากเข้ากล้อง กูอายกล้อง
ไอ้กล้องครับ เอ้าได้ละตากล้อง เอาสักเป๊กก่อนนุ
อายกล้องมึงอย่าหันมาหากู
การที่จะทำกับข้าวให้อร่อยเราต้อง ดื่มก่อนสักเป๊ก
มันต้องมีน้ำชา
ต้องมีน้ำชาก่อนสักเป๊ก
ร้อนท้อง <laughs> ร้อนท้องร้อนท้อง
เขาเรียกซอสซอส เออ ต้องใส่ซอสก่อน
เอออุ่นเครื่องก่อน
คนละเป๊ก
ต้องหันมานี่ตอนตอนปิ๊ก
นี่ลืมไปก่อนหนึ่งเป๊ก
แล้วใส่งูเห่านะโอ้โหสุดยอดนะครับ
อืม ใส่งูเห่าได้สุดยอด
อืม
อืม ตอนผัดงูเห่าอ่ะ จวกเป๊กหนึ่งเออ
ใส่ดีเนาะเนาะร้อนจวดเลยดีมันโอ้สั่งงูจังอังแห่งคักแม่ออกเหือด
หอมกุ้ม อืม แล้วแล้วทีนี้ก็กะเพราสักหนึ่งกิโล
เออใบกะเพราอย่าลืมเก็บด้วยนะครับตากล้องตากล้องเก็บใบกะเพราด้วยนะครับ
เอาทำงาน มึงอดน้ำไว้อย่ามันตายแรง
มาเรามาสับปลากันก่อน
เดี๋ยวจะเก็บไว้กะเพรา
อันนี้เอาแนวนอนนะ
เดี๋ยวแนวตั้งที่แนวตั้งถ่ายตั้ง
อะไรอยู่ไหน
เอาสักกำใหญ่ๆเลย กะเพรากำใหญ่ๆเลย เราจะท่อนเป็นท่อนเลยนะครับผมทำเป็นท่อนเป็นท่อนดีกว่า เอาสากกันเยอะเดี๋ยวไม่งั้นซับมันจะกระเด็น
<laughs> กระเด็น
งั้นเดี๋ยวไม่ต้องใช้สากกระเบือ
สากสากสาก
เดี๋ยวเอาสาก เดี๋ยวไปเอาสากแป๊บนึง
นะครับปลาตัวใหญ่นะครับ อืมเริ่มเทิมเลย
ตากล้องนะลุ่มใส่ขวดนะตากล้อง
อันนี้ครับการทำ
มันตัวใหญ่นะ
ปลา
มันตัวใหญ่ต้องใช้สาก
ช่วยช่วยให้กูเร็วกูจะเก็บกะเพราพ่อเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออกูถังก็ได้ไอ้กูถังก็ได้
เราไม่ได้เอานี่ไว้
กูจะได้ล้างน้ำ
ว่ามันใส่ไม่มุดดอกนั่น
เมนูนี้กะเพราสักหนึ่งถัง
เมนูสักหนึ่งถังใหญ่ๆ เดี๋ยวเราต้องควรออก อ่ะ สักเป๊กก่อนพี่เทพ สักเป๊กหนึ่ง อ่าสักเป๊ก
อาบน้ำยังไงล่ะเนี่ยมา
อาบแล้ว
หาว่าไปอาบแล้วทำไมชุดเหมือนเดิม
ก่อนเอากะเพราไปล้างให้พี่เขาหน่อยดิ
อ่ะหนึ่งเป๊กเอาถ่ายกล้องก่อนสิ
อ่า
แกก็จะวงยกอะไรล่ะ
อ่า
อ่าหนึ่งเป๊กครับหนึ่งเป๊ก
อย่างน้อยเดี๋ยวไม่พอ เอาถือไปฉายด้วยเขามองไม่เห็น มันจะได้แต่ดอก
เดี๋ยวดินให้ตากล้องอีกหนึ่งเป๊ก ตากล้องยกอีกหนึ่งเป๊กครับ ซีดด้วยซีดด้วย ซีดด้วย นี่ มีเสียงซีด
มาโอบเฮ้ยเพื่อน มา
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิกะเพรายังไม่เสร็จเลย เอ๊ะกะเพราเคยมีกินโดนอยู่เนี่ย
มันนะครับคนเก็บตะเภาครับเนี่ยอ่าเนี่ยคนครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเก็บตะเภาครับ
ต้นมันใหญ่
มืออาชีพครับนี่มืออาชีพอ่าเนี่ยครับอืม
ต้นใหญ่มันก็เลยได้กินนาน
คน คน
ลดลดน้ำไว้เรื่อยน้ำ
คนเก็บตะเภานะครับเนี่ยโอ้โหหน้าตาหล่อมาก
อ่ะตอนนี้น้ำเราก็น่าจะเริ่มเดือดแล้วนะครับตากล้องมาตากล้องมาดูน้ำเดือดยัง โอ้โหน้ำเดือดบุดๆเลยครับตากล้องตากล้องน้ำเดือดบุดๆตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราใส่พริกแกงเข้าไปก่อนสัก
สักครึ่งกิโล
เออสักครึ่งกิโลเลยใส่ ถ้าชอบถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับ เอาประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เผ็ดไหมชอบชอบเผ็ดไหม เนี่ยถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่ไปเยอะๆ ถ้าคนไม่ค่อยชอบเผ็ดก็ใส่ไปประมาณนี้ครึ่งหนึ่งก็พอพอ
ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งกิโล
ตอนนี้ครึ่งกิโลแล้ว อ่าแล้วก็ อีก อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ คนอคนอครับคนอคนอ ใส่ไปสองก้อนมันจะพอดี ถ้า ถ้ายังไม่เค็มก็เดี๋ยวค่อยปรุงน้ำปลาเพิ่มเพราะว่าอันนี้มันสำเร็จรูปอยู่แล้ว รสชาติมันพอดี ใส่ไปเลยครับรอมันเดือด
แต่ก็ ก็สั่น
ตากล้องมือสั่นไม่ได้ถอนหรือเปล่าตากล้อง
ถอนไม่พอ
<laughs> ยังไม่ถึงเนี่ยถอนยังไม่ถึงนี่ไงตากล้องเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงโลกอะ ไปเป๊กก่อนตากล้องเป๊กก่อน <laughs> ลินให้ตากล้องกันสิ <laughs> เอาหนึ่งลินให้ตากล้องก่อนนู่นนู่นดูถ่ายคน เออเขากำลังลินให้นะ
นะอาเซียอาเซียน อาเซียนที่
อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราก็
ถ่ายรูปอะ
<laughs>
อ่า
เออ ตอนตอนนี้
มือนิ่งแล้วครับ
อ่ามือนิ่งแล้วเออตอนนี้ตากล้องมือนิ่งแล้วใช่ไหม นิ่งแล้วเนาะ
นะครับ
<laughs> โอเคครับในระหว่างเรารอมันเดือดอีกรอบเดี๋ยวเราไปหั่น ข่าตะไคร้ไว้รอกันครับหั่นข่าตะไคร้กัน
เฮ้ยจะหันหากูได้ กูไม่ได้
คนคน
อ่านี่ตะไคร้นะครับตะไคร้ล้างยังตากล้องล้างยัง
แต่คุยกัน
ล้างแล้วครับ
อะไรอะไร
ตากล้องล้างแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราเตรียมไว้พร้อมแล้วครับ แต่ว่าเหลือแต่หั่นอย่างเดียวอ่านี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หั่นเป็นแว่นๆกันเพราะ อันนี้ผู้ช่วยเชฟครับ อันนี้ไปเอามะขามเปียกมาแล้วครับนี่ ใส่มะขามเปียกสักหน่อยครับ ต้มปลาเราต้องใส่มะขามเปียกสักหน่อยมันจะได้แซ่บๆนัวๆอืม
โอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับ
หอมเลยครับตอนนี้กำลังหอมเลย
อืม
เอ้า
โอเคครับกำลังหอม
กล้องมือเก่า
โอเคเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว รอน้ำเดือดสักครู่เดี๋ยวเราเอาปลาลงนะครับผมตอนนี้ สักประมาณห้านาทีครับผมโอเคครับ เดี๋ยวให้มาเร็ววิ่งไปซื้อ
เสียก็
<laughs> วิ่งวิ่งไปหาซื้อไอ้น้ำมันหล่อลื่นก่อนนะครับผม
มันรอเลย
นี่ครับเดี๋ยวให้มาเร็วไปซื้อก่อนนะครับผมสักครู่ครับนี่น้ำมันหล่อลื่นหมดครับน้ำมันหล่อลื่นหมด
อ่า
มันรอเลยอะไรมาถ่ายตั้งนานไม่ได้กด
<laughs>
ตั้งแต่มันเรียกกดเรียนคนแรกเลย
อ่าตอนนี้น้ำก็น่าจะเดือดได้ที่แล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดฝาดูโอเคครับน้ำเดือดได้ที่แล้วครับผมอ่าตากล้องมาถือกล้องครับผม ตากล้องครับอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนตากล้องครับนี่ ตากล้องคนนั้นไม่ไหวแล้วครับหนึ่ง <laughs> โอเค
มันถือใจเรา
ถือนี่ด้วย
ตากล้องเหนื่อย
เรา
น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเอาปลาใส่เลยนะครับผม
ก็เขียนนี่ ไปสัญญาเราซื้อสดปุ๊บเราจะได้โอนรถยังไง
นี่ครับปลาครับ
โอนไง
เดี๋ยวเราเตรียมใส่เลยนะครับผม
อะไรแล้วเขาจะโอนปุ๊บขึ้นเล่มให้เราออกมา
ใส่ไปเลยนะครับผมใส่ไปเลย
ของเราเนี่ยชื่อเราเขาก็โอนให้เราปุ๊บก็มีเล่มออกมาเป็นสมุด
พอใส่ปลาไปแล้วเราห้ามมนุษย์นะครับผม มนุษย์มนุษย์แปลว่าอะไร
เป็นสมุดเป็นเล่ม
<laughs> มนุษย์แปลว่าอะไรตากล้อง
ไม่รู้
อ้าวมนุษย์ก็แปลว่าคนสิครับไม่รู้ได้ไงครับ
แล้วสมุด
เดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักครู่ครับผมมันอาจจะ ปรุงรสชาติทีหลังเพราะว่าบางคนอาจจะปรุงรสชาติก่อนหรือปรุงทีหลังแต่ว่าผม ชอบปรุงทีหลัง
แล้วแต่สูตร
ใช่สูตรของผมจะปรุงทีหลังครับผม เทน้ำ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงนะครับผม เดี๋ยวเราในระหว่างรอเราก็มากึบรอกันก่อนนะครับผม สี่สิบดีกรี
น้ำใสใจจริง
อันนี้น้ำใสจริงๆน้ำชาครับผมน้ำชา
ใจเมา ปากเมาที่ขา
อืม
เป็นหน้าเหมือนกัน
แต่ขารู้สึกว่าขาจะเป็น
ก็ดูกระจก
แบบ
ขาเป็นงิ้ว
อืม
ขาเป็นง่อย
หลวงปู่ที่ถอยหลังมา
อ่ะสักเป๊กครับผม โอเคเดี๋ยวรอปลาสุกนะครับผม
ดูซ้ายดูขวาด้วย
อ้าวตากล้อง
อะไรธรรมดา
ตากล้องทำไม เป็นยังไงครับถอนยังตากล้อง
ยางเลยโอ้โห
เอาอีกสักเป๊กดู
ดึงมา
ตากล้องอยากอยากติดธนูแล้วกลางปีกแล้ว
เอาอีกสักเป๊กดูตากล้อง
ธนูนั้นขึ้น ขึ้นบนฟ้าแล้ว
อ่ะถือ
ดึงมา
อาลินมาจะให้ใครลินล่ะ
เอา เอาตากล้องนะ
เออมา
ให้เชฟก่อน
เอาเชฟลินให้เชฟด้วยลินให้เชฟนี่นี่นี่แก้วเชฟอยู่นี่ เออนั่นแหละแก้วเชฟ
เออให้เชฟก่อนโอ้ ตากล้องจะกินเองอย่างเดียวเลย
เออตากล้องกินเองคนเดียว อ่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับน้ำเดือดแล้ว หนึ่งเป๊กนี่อร่อยแน่นอนเดี๋ยวเรา โอเคน้ำเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาปรุงรสสักหน่อยหนึ่ง
นี่
นี่นี่นี่ก็จะ <laughs> จะอวดสรรพ
เพื่อน
มันให้อบตหน่อย
อืม
เออ
ลิ้น
ขนาดอย่างดีนะเนี่ย ขนาดนี้ก็เป็น เจ้าบ้านเนี่ย
อื้อหือ
รสชาติเป็นไงครับ
มันรสชาติมัน มันไม่แรงเท่าไหร่นะ ไม่ไม่เข้าท่าเลย
ครับมาดูที่เชฟครับ
อืม เอาโอเคเดี๋ยว ปรุงรสเพิ่มสักหน่อยนะครับผม
นี่คือชูรสนะ
อืมผงชูรส
ไม่ใช่น้ำตาลนะทุกคนชูรสชูรส
ผงชูรสนะครับใส่ผงชูรสสักหน่อย
อันนี้
ถ้าอยากนัว
แปลก น้ำปลา
ดูนกใส่หมดเลยครับ
<laughs> ถ้าอยากนัวใส่หมดเลย เอาเอาแค่
ถ้าอยากนัวน่ะผงอันนี้เขาเรียกผงชูแซ่บ
ใส่ใส่ใส่เยอะ
อ่า เอาละปรุงใส่
น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยเสียบน้อยใส่หลายเสียบหลายหัวสั่นหน่อยกี่ช้อนแล้ว
สองช้อนแล้วอันนี้คือช้อนที่สาม
สอง
แต่ปกติเขาละสิบบาทเขาใช้เขาใช้สองที
อันนี้ช้อนสาม ช้อนสี่ อืม
หมดเยี่ยมเลย
อันนี้อันนี้
ใช้ครั้งเดียว
อันนี้ช้อนที่อ่ะช้อนห้าช้อนพอไหม
คำ
ห้าช้อนพอไหม
พอ
เดี๋ยว เราไม่ได้เราเราจะ
โอเค
หัวที่เดินหัวที่เดิน
พอที่เดิน เดี๋ยวพอที่เดิน
น้ำปลา
น้ำปลาสักหน่อยนึง
น้ำปลาตาหน่อไม้
อ่าน้ำปลาตอนออกมาสักหน่อยนึง
อ่า
ถ้าใส่มากๆหอยจะร่วง
นี่เราจะใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะ
เอาสัก
เอ๊ะเอออย่ามา
ประมาณนี้กะเอากะเอา เพราะว่ามันก็
ไม่เห็นถึงโทรศัพท์ที่นี่โทรศัพท์แตก
มัน ไอ้ขนมมันก็พอเค็มอยู่แล้วแต่ว่าเราใส่พอให้มันมีรสชาติสักหน่อยนึงเออโอเค และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันเดือดเองเราไม่
จำได้ เก้า
เออเอาดอกกูบลักดอก
ต้องคน เพราะว่าถ้าคนแล้วมันจะ
ครับกูขี้ข้านเติม
คาว
อืมใช่
อืมถ้าคนแล้วมันจะคาว
ต่อไปเราก็มาใส่มะนาว
อ่ามะนาวสักหน่อยเอ้ย
หอมผักชี
อันนั้นอันนั้นหอมเมื่อกี้เราโรยไปแล้วอ่า
อ่านะครับเนี่ยนะครับเนี่ยหอมผักชีอ่า
แล้ว เออนะครับเออแล้วก็ตับปลาด้วย
อ่า
แผ่นใหญ่ๆเนี่ยตับปลา
อ่าอันนี้
อ่า
อันนี้ก็คือไตปลาครับ
หอมผักชีนะอ่า
อ่าใส่ไปเลยใส่ใส่ไปทั้งเขียง อ่าโรยไปโรยไปหอมผักชีครับเอ้าผู้ช่วยเอ้า
ผู้ช่วย
อันนี้ใบกะเพราใบกะเพรา
อันนี้ใบกะเพราเขียวครับ
เป็นเป็นไฮไลท์ครับเป็นไฮไลท์เก็บอยู่ข้างบ้านครับเนี่ย เป็นไฮไลท์
อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ
แต่เป็นกะเพราแดงบอก
อืม
ผู้ช่วยซอยมะเขือเทศกับพริกให้หน่อย
อ่าครับผม
ซอยนะซอยนะไม่ใช่ซอยนะซอยนะ
ซอยนะผู้ช่วยนะ
โอ้ยซอยซอยอยู่บ้านเอออยู่กับเราเองเนี่ย
ครับใส่ไปเลยครับ ใบกะเพราครับใบกะเพรา ใบกะเพราที่เราเก็บมาข้างบ้านครับ
เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอมให้มันสักหน่อยนึง
แต่เป็นกะเพราแดงครับไม่ใช่กะเพราเขียวบอกเขา
อืม
กะเพราแดงบ้านเขาเยอะดิ
อืม
คน
แอนอยู่เนื้อแต่เขาเมื่อมันเขาขึ้นเขาปลา
มันเป็นกะเพราปลา เออเป็นกะเพราปลาที่มันหอม
มันหอมอืม
มันหอมเป็นกะเพราป่าครับผมหอมหอม รอผู้ช่วยซอยเอาไปดูผู้ช่วยก่อนผู้ช่วย
เดี๋ยว อ่าอันนี้ผู้ช่วยครับ
อืม
นี่ช่วยความหอม
อ่าซอยเข้าไปซอย เราไม่ต้องไปคน เราไม่ต้อง ไปคนให้มัน
ปลาเปื่อย
ใช่ถ้า
ไว้จริงเนี่ยอ่ะ
ถ้าเราคนปุ๊บ
ต้มเลยอืม
เนื้อปลามันจะเปื่อยหนึ่งแล้วก็มันจะคาวด้วย
แล้วก็เละ
เละ
เดี๋ยว
กินไม่อร่อย
ให้กินครับมัน
ใช่
เอ
ช่วยเชฟ เอามายกมายกมาถือถ่ายตามมา
อ่า
อ่าโอเคเอามาใส่เลยผู้ช่วย
ผู้ช่วยใส่ครับผู้ช่วยใส่ครับ
อ่าผู้ช่วยโอ้ย
โอ้ย
ผู้ช่วยกู
อืม
โอ้ยมวยใครระบาดนี่ซ่อมขาไว้นะ
แล้วพูด
เออโอเค
ซ่อมขาเป็นมวยอะไรเตะโคตรลิก
อืม
ลิก
อ่านี่นี่
ของขาวนี่เฮ้ยใน
โอเค
นี่ครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณห้านาทีเดี๋ยวได้กิน เตรียมจานไว้เลย
เราสิไปเบิ่งตอนกินพร้อม
โอเคครับตอนนี้ก็ ปลาสุกแล้วนะครับผู้ช่วยเชฟครับผู้ช่วยเชฟ ผู้ช่วยเชฟ ครับผม
อันนี้เดือดเดือด
ร้อนไหมผู้ช่วย
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
ไม่ร้อนครับ
โอ้
คนครับคน
หอมรุ่มเลยครับเนี่ยโห
คน
โอ้ น้ำค้างขึ้นเลยนะ
น้ำขาคือ
โอ้น้ำค้างเลยเนี่ยอืม
น้ำค้างหรือว่าไอ
ไอร้อนไอร้อนไอร้อน
ตักน้ำด้วยตักน้ำด้วยตักน้ำด้วย
อ่าตัวส่วนกลางด้วยครับส่วนกลางด้วยเออนั่นแหละ เอาน้ำด้วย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 เออเขาจะได้ซดน้ำนั่นแหละเออ
อืม
อย่าให้ลวกมือตัวเองแล้วกัน
เออ
เกือบเพเลยดิ
ใส่น้ำไป ใส่น้ำเยอะๆเพราะว่าต้มปลามันต้องซดน้ำ
กินก่อนพอ
นะครับอืม
อืมมาครับต่อไปจะไปดู
อ่าเอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟครับเสิร์ฟ
อ่าครับ
นี่ครับจะมาดูเชฟนะ
เสิร์ฟ
อ่าประทานครับเอาประทาน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมะนาวก่อนครับมะนาวมะนาว
อ่ากินข้าวร้อนครับอืม
มะนาวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อนครับ
เดี๋ยว
ชิมชิม
เอาประธานชิมก่อนประธานชิมก่อน
ชิม
อ่า
นะประธานชิมก่อนนะครับ
ลองรสชาติดูก่อนอ่ามะนาว
ระวังหอนระวังหอน
โอ้ย ลวกปากเด้
เป่าด้วยเป่าด้วยครับเป่าด้วย
ออกอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อืมรสชาติกลมๆอร่อยดีครับ
โอเคครับ
เปรี้ยวพอดีเลยรสชาติ
อ่าไม่ต้องใส่มะนาวอ่า
อร่อยมาก มะนาวไม่ต้องใส่
มะนาวไม่ต้องใส่
อ่าไม่ต้องอ่าโอเค
โอเคกลมกล่อมครับกลมกล่อมทุกอย่าง
กลมกล่อมอร่อย
อ้าว
อ่าลองประธานครับลองประธาน
อ่าประธานผู้หญิงครับอ่าลองชิม
อ่าเดี๋ยวให้ลองประธานชิมกันนะครับ
เอาให้ลอยๆนะมีความสุข อืม อือ อร่อยไหม
น้ำปลา น้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิด
ช่วยเชฟอะไร
อ่าผู้ช่วยผู้ช่วย
นึง ครับโอเค
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
นิดนึงนิดนึงใส่เลยนิดนึง
เอาเติมเติมใส่ไหน
ใส่นี่ใส่นี่นิดเดียว
อ่าโอเค
ใส่อีก
เหยาะเหยาะเหยาะไปอ่าเหยาะเหยาะไปพอพอพอ
อ่อน
พอพอเดี๋ยวออกไม่ได้
อืม
เอาคน
อืม
คนสักหน่อย
ทำหมดตัว
เอากินเอา
เก้าอี้มันต่ำ
อืม
มันมันโยกมันโยกมันโยก
อืม
เอาผู้ช่วยจับไว้ก่อนผู้ช่วย
กีตาร์มาไว้
เดี๋ยวเราจะลง
เออ ผู้ช่วยนี่ห่วงเหล้าอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ห่วงโต๊ะห่วงอะไรเลย
เอาพริกผงใส่ไหมหน่อย
หน่วยไหม
เออใส่หน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
ไหม
พอแล้ว
ไม่ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับ
ต้องใส่เลยครับ
เราเผ็ดอ่ะ
เอาเลยครับ นี่พอดีเลยครับ
พอดีแล้วเผ็ดพอดี
อืมอ่า
อร่อยอร่อย
อร่อยพอดีเลยครับ
เอ่อเผ็ดพอดีกลมกล่อมพอดี
กลมกล่อม
อ่า
รสชาติ รสชาติกำลังพอดีเลยพริกสดใส่แล้วก็ ต้นหอมผักชีใส่อร่อยเลยครับ สุดยอดพอดีเลย
อืม
ครับ
ยังไม่ต้องปรุง
อ่ะ
อืม
พริกป่นไม่ต้องใส่มะนาวไม่ต้องเพิ่ม
<laughs> ยังพูดไม่จบเลย
อ่า อ่า
โอเคเลยครับเยี่ยม
อ่าเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ
อ่าเยี่ยมเยี่ยมอ่าถ่ายถ่ายถ่ายตอนเยี่ยมถ่ายเยี่ยม
เยี่ยมอ่ะเยี่ยมไปเยี่ยมไป
อ่าเยี่ยม
หน่อย
เยี่ยม
เยี่ยมนะครับ
นี่
เยี่ยม
เอาผู้ช่วยเอ้ยไม่ใช่
พูด
ลอง
อ่า
ครับ
ลองประธานลองประธาน
เพื่อ อ่าประธานอ่าเยี่ยม
ลองประทานดูครับ
เยี่ยม
อืม อ้าวกิน
ลอง
เอาเป๊กเป๊กก่อนเป๊กก่อนไหม
ประธานเขาจะ
นี่ครับ
เรียบร้อย
เป๊กไหม
กลมกล่อมรับรสกลมกล่อม
อ้าวพริกเอา
เป๊กไหม
รับรส
จะให้อร่อยต้องเป๊กก่อนเป๊กก่อน
เออพริกก่อน
เออให้
เออเป๊ก
กินข้าวก่อน
ประธาน
สักหน่อย
อ่า
ประธานเป๊กสักนิดหนึ่งก่อน
อืม
อืมให้ประธานเป๊กสักหน่อยก่อน
แล้วผู้ช่วยจะเพิ่งเป๊ก
อ๋อ
อ่า เฮ้ยหน้าตาก็ ดีนะเว้ยแต่ว่าผมบางนิดนึงเว้ย
รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
อืม
เดี๋ยวชิมอีก
ถ้าเป็กแล้วรสชาติ
รสชาติอืม
เข้ากันไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อร่อย
หลายแซ่บหลาย
งั้นยืนเป็กสอง
โอ้โห
อ่าครับนี่ก็ประธานผู้หญิงอ่า
เหมือนเดิมอร่อยอยู่
อ่าทานข้าวครับอ่าตอนนี้
แต่ว่า
อ่า
รสชาติอย่างนี้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเพิ่มพริกป่นครับ มะนาวไม่ต้องเพิ่ม
อ่ารสชาติพอดี
เพราะว่า รสชาติพอดีแล้ว ใส่มะขามเปียกไปแล้วครับ
โอ้
พอดีเลยครับ
อืม
สุดยอดมากเลยครับ
อืม จัดไป
ขอบคุณครับผม
อ่าเชลซีเชลซี เออยกมือยกมือ
ด้วย
อันนี้อะไรเนี่ย
อืม
เราลองมาทานชิมกัน
อ่า
ลองทานชิมอีกครับ
เดี๋ยว ลองมาทานคอมเมนต์หน่อยครับ
แซ่บ บอกคำเดียวแซ่บ
เออ
เพิ่ม
อร่อย
อะไรนะ
อร่อยอร่อย
พูดได้คำเดียว
เพิ่มอะไรครับ
แซ่บ
อ่าแซ่บนะคำนี้ว่าแซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อพี่น้อง
เราต้องเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ต้องเพิ่มค่ะ
สุดยอดโอเค และในคอมเมนต์
อ่ะ
เอ้าจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟขอดื่มสัก
กินเขาอ้วน ก้อน
อ่า
กรึบกันครับ
อืม
เออให้เชฟ
เชฟเพิ่มพลังก่อน
เพิ่มอะไร
ให้ผู้ช่วยเชฟนี่
อ่าผู้ช่วยเชฟนี่
ไม่ไหว
ขยันลิ้นจังเลย ขยันลิ้นจังเลย
เผลอไม่ได้เลยผู้ช่วยเชฟจะหมดอีกแล้ว มึงจะให้ประธานเชียร์ขวดน้อยอีกไหม
เอาประธานใหญ่วะประธานตัว
ประธานต้องเรียกแล้ว
เออประธานต้องเลี้ยงเลยนี่โอ้เชิญเชิญเชิญประธานนี่นี่
เอา ประธาน ประธานจะเลี้ยงอีกขวดน้อยหนึ่งครับ
อ่า
จัดไปครับจัดไป
มือจับเลย
ใจป่า
อ่าใจเบา
ใจป่า
อ่า
แล้วใจเหมือนประธานไหม
ไอ้
ประธานใจปั้มนะ
อ่า
ปะปะปั้มเมียปั้มเมีย
เราไป พูดไปพูดมาขิงกันอีกแล้ว
โอเค
โอเคครับ
จัดไป
อ่าโอเคเอากินขอให้อร่อยนะครับผม
อ่า อร่อยครับอร่อยหลาย
อ่า
สุดยอดครับไม่ต้องปรุงอะไรมากเติมเลยครับ
อ่า
พริกป่นก็ไม่ต้องเพิ่ม
เพิ่ม
มะนาวก็ไม่ต้องเติม
อ่า
แต่ว่าเผื่อจางก็เติมน้ำปลาอีกหน่อยครับ
หนู กินข้าว
ต้องมีสาวๆมานั่งกินด้วย
อ่าเฮ้
<laughs>
ย
แต่ว่าสาวๆมานั่งกินไม่ได้แล้วครับต้อง มีรองมีมีรองประธานมานั่งด้วยครับ
เมียคุม เมียคุม
เออ
ตอน
เด็กเอ็นเด็กเอ็น
จัดมาขวดน้อยนึง
มาเร็วมาเร็ว <laughs>
อ่ามาเร็วมาเร็ว
ไป